ทีมทั้งหมดมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพื่อจะส่งมอบสุขภาพไม่ใช่อยู่ดีๆมาทำคลินิกไม่ใช่อยู่ดีๆทำโดยที่คิดเอาเอง จากการที่เราทำ Wellness นะคะดูแลสุขภาพแบบครบวงจรเนี่ยทำให้การเตรียมทีมงานเนี่ยจะต้องเตรียมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำหมายความว่ายังไงการดูแลสุขภาพมันไม่ใช่แค่มีแต่ทีมหมอนะคะจะต้องมียาในการจ่ายเพื่อที่จะช่วยในการรักษาการที่จะทำยาให้ดีก็เป็นอีกทีมหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่จะทำตั้งแต่ต้นน้ำนั่นหมายถึงว่าผู้ที่นำเข้าทีมงานของเรานำเข้าสมุนไพรนะคะจะต้องมีความเชี่ยวชาญนะคะมีการจัดเก็บสมุนไพรอย่างดีที่สุดเพื่อเป็นต้นกำเนิดของวัตถุดิบในการทำยาเพื่อรักษาทีมนี้ก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญและที่แน่นอนเลยนะคะคุณเฮียเบิ้มนะคะซึ่งท่านน่ะก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเภสัชของยาที่เป็นลูกของอากงที่สืบทอดตำนานการคัดสรรสมุนไพรเกรดที่ดีที่สุดจากแหล่งไหนอุณหภูมิไหนมณฑลไหนที่ไหนในโลกท่านก็จะต้องหามาให้จนได้นะคะโดยเฉพาะความเชี่ยวชาญในการเลือกยาสมุนไพรจีนอันนี้หาตัวจับได้ยากซึ่งถือว่าท่านเป็นที่ปรึกษาของทีมที่นำและคัดเลือกคัดสรรสมุนไพรมาทำยานะคะซึ่งมีพันกว่าชนิดเลยทีเดียวนี่เป็นทีมต้นน้ำจากนั้นก็มีทีมกลางน้ำทีมกลางน้ำก็คือเป็นทีมที่ทำโรงงานสกัดยาการทำยาแผนโบราณไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าครอบครัวเราเนี่ยจะไม่ทิ้งภูมิปัญญาก่อนที่จะทำยาเราจะมีการทำในเรื่องของการสกัดแบบภูมิปัญญาก่อนยาสมุนไพรหลายๆชนิดหลายๆคนไม่รู้ว่ามันเป็นเคล็ดลับความโบราณที่ใช้ในการทำยาแล้วได้ผลสูงสุดบางตัวจะต้องนำไปคั่วทรายบางตัวจะต้องนำไปคั่วข้าวบางตัวจะต้องหมักในน้ำผึ้งบางตัวจะต้องไปเผาก่อนบางตัวจะต้องผ่านน้ำสามวันสามคืนและน้ำจะต้องไม่นิ่งคิดดูนะคะว่านี่มันแค่ สี่ห้า วิธีแต่จริงๆแล้วมีถึงสองร้อยวิธีในการที่จะทำให้สมุนไพรพันกว่าชนิดถูกการสกัดแบบภูมิปัญญาก่อนจากนั้นค่อยไปเข้าเครื่องสกัดสูญญากาศเพื่อทำให้เป็นผงเริ่มจากสกัดจากภูมิปัญญาในการส่งเสริมให้สารสำคัญเขาออกมาและล้างพิษเขาออกไปซึ่งตรงนี้ต้องใช้ความเชี่ยวชาญอย่างสูงถ่ายทอดกันมาเป็นร้อยร้อยปีและนี่คือเคล็ดลับจากนั้นเนี่ยนะภูมิปัญญาตรงนี้ก็นำมาต้มยานำยาทั้งหมดค่อยมาต้มไม่ใช่จับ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 เห็นข้างหลังกล่องแล้วก็เอามาต้มไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อซื้อซื้อสารสกัดแล้วมาคลุกผสมไม่ใช่เราเราเป็นที่เดียวนะคะที่ทำแบบภูมิปัญญาเราต้องมีความรู้เรื่องนี้จริงและไม่ต้องไปห่วงว่ามีสเตียรอยด์ไหมสารทำลายไตไหมคือถ้าไม่มีดีนะอยู่ไม่ได้มาสองร้อยปีและไม่รักษาคนหายมากมายเพราะฉะนั้นภูมิปัญญาเหล่านี้แหละคือเคล็ดลับจากนั้นเนี่ยนำมาต้มสกัดด้วยเครื่องเทคโนโลยีอันนี้คือการนำภูมิปัญญามาสร้างนวัตกรรมให้เข้าถึงคนให้ทานง่ายก็ทำเป็นแคปซูลเพราะฉะนั้นหนึ่งกล่องของสมุนไพรแคปซูลเท่ากับยาต้มหนึ่งห่อเลยทีเดียวทานง่ายไม่ต้องไปทนขมทนเหม็นแถ มมีงานวิจัยและก็มีอย.มี จี เอ็ม พี มีฮาลาลมีทุกอย่างเลยเห็นผลไวด้วยอะไรจะดีไปกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจากกลางน้ำที่ทำโรงงานสกัดยาทำได้ตั้งแต่อาหารเสริมทำยาแผนโบราณทำยาหมองทำได้ทุกอย่างก็ล้วนเกิดจากการสกัดยาแล้วได้ยาดีนะมาใส่ในผลิตภัณฑ์ก็เกิดเป็นทีมงานกลางน้ำของเราซึ่งจะต้องสกัดตัวยาออกมาจากวัตถุดิบที่ดีเหมือนกับเราก็รู้ว่าอาหารเนี่ยจะอร่อยมันต้องมาจากวัตถุดิบที่เอามาใช้ในการปรุงอาหารที่คัดสรรเช่นเดียวกันการคัดสรรยาที่ดีจากภูมิปัญญาของคุณหมอรู้ว่าตัวนี้จะต้องไปเอาที่มณฑลไหนเกากี้ไหนดีที่สุดอบเชยมีกี่เกรดเกรดนี้ทำยาเกรดนี้ทำขนมเกรดนี้ทำอะไรมันมีหลายอย่างที่อันเนี้ยพูดกันบรรยายกันไม่จบถ้าไม่ได้มีองค์ความรู้ร้อยปีทำไม่ได้จากนั้นเนี่ยพอสกัดยาเสร็จปุ๊บ wellness เกิดขึ้นที่ปลายน้ำคือมีคุณหมอที่จะมาแมะนะคะมาตรวจชีพจรนะคะหรือหมอแผนไทยที่จะตรวจสมมติฐานโรคตรวจโครงสร้างตรวจความอ่อนแอทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าปลายน้ำเนี่ยมีคุณหมอเนี่ยที่มีชีวิตเนี่ยที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้แล้วก็เรียนมาแล้วก็จบเฉพาะด้านเนี่ยมาทำการจ่ายมาทำการจำหน่ายเผยแพร่ให้ความรู้ให้คำปรึกษาทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าความยากของการสร้างทีมทีมทั้งหมดมีต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพื่อจะส่งมอบสุขภาพไม่ใช่อยู่ดีๆมาทำคลินิกไม่ใช่อยู่ดีๆทำโดยที่คิดเอาเองทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเรียนรู้มาทั้งชีวิตของบรรพบุรุษสรุปรวบยอดของตัวยาอยู่แล้วและก็วิธีการอยู่แล้วในการดูแลด้วยศาสตร์แพทย์ทางเลือกเราทำให้มันในเจนสามเนี่ยเจนสี่เราเนี่ยเราทำให้มันจับต้องได้แล้วก็ครบวงจรนั่นก็เลยเกิดที่มาว่าที่นี่เป็น Wellness แพทย์ทางเลือกแผนจีนไทยแห่งแรกแห่งเดียวเรียกว่าจะน่าจะในเอเชียเพราะอะไรเพราะเราเป็นไทยเรามีความเป็นไทยผสมผสานเราทำยาเรามีทีมหมอเรามีทีมให้บริการทุกวงจรที่ครบนั้นล้วนมีแต่ความเชี่ยวชาญจริงเมื่อส่งต่อส่งยอดกันมาถามหน่อยว่ากว่าจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะได้แต่ละทีมแต่ละทีมแต่ละทีมไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและไอ้ความที่เราเนี่ยยังอดทนลำบากและสู้ต่อเพื่อพัฒนาต่อนี้แหละในสิ่งที่เราทำวันนี้ในการทำ Wellness แพทย์ทางเลือกครบวงจรอนาคตอันไกลเราก็พร้อมจะประกาศว่าเราก็คือผู้เชี่ยวชาญที่ทำ Wellness แพทย์ทางเลือกครบวงจรภูมิปัญญาจนถึงนวัตกรรมต้องมาที่นี่ค่ะ